สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ
ดูดูดูเขาทำ เป็นตะตีเฮียค่ะ
เสียโดครับเพิ่งมาครับไม่รู้ไปเที่ยวไหนแต่เช้ามืด
เดิน ไม่ได้ขี้ดื้อเลย FC เบิ่งเด้อ
บ่ได้ขี้ดื้อ ไผบ่ดื้อ
เมื่อคืน การลุกขึ้น
บ่ดื้อจังไดเบิ่งแน่น่ะ
คือการลุกขึ้นมันเบิ่งหลัง มัน
แม่หนูตอน
อัน มันออกลูกได้จังมือละบาง มันเหมือนนวล
ประมาณ10มื้อนี่นะ
มันจะเป็นสี
สูบน้ำเต็มเปิดน้ำกับเสียโดครับดู ซองดูกบครับ ย้ายกบมันออก เนี่ยเดินรอบแล้วครับ หน้าตีก็ครับ
นางดีใจนะคะที่ว่า ดูลูกนะคะก็คือ อยู่ในระดับดีนะคะ เพราะว่า
ไปแอบซองดูเด็กน้อยว่า
ว่า
เดินออกกำลังกายแล้วตอนเช้า
ก็ดูแลต่อ
ดูสิ
ก็เลี้ยง มันไม่ดีฮะ เสือเซ็กซี่ซะเหลือเกินไม่หนังยางที่มัดตรงด้านหลังที่ มองนี่คือถ้าหนังยางหลุดน่ะเสือก็สิเป็นแนวนี้ค่ะ ที่ต้องมัดไว้นะคะที่มัด เพราะว่ามันเป็นเสือคนค่ะบ่แม่นเสือหมา <laughs> บ่แม่นเสือหมาน้อยค่ะเป็นเสือคนมันก็สิหลุดแบบเนี้ย แต่ก็อย่างป้านางก็จะเอาหนังยางมามัดตรงนี้ค่ะเนี่ย จะดื้อไปถึงไหนจะซนไปถึงไหนเนี่ย เดี๋ยวไปเอาหนังยาง ก่อนนะคะไปอาบน้ำไปแช่มันนะคะ ต้องป้านางเดี๋ยวสุดท้ายป้านางจะเอาบักหมูไปอาบน้ำไม่สิเดี๋ยวป้านางไปอาบก่อนเดี๋ยว เอาเป็นให้เขาอาบช่วงบ่าย เอาไปอาบน้ำก่อนดีกว่า นะเร็วๆเขาอาบเป็นนะคะ แต่สอบป้านางจะไปอาบก่อนว้า กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยค่ะให้ค่าขนมบักหมูเห็นไหม <laughs> ค่าขนมไอ้หมูน้อย เดี๋ยวจะขนมให้ดู นะคะ เมื่อวานก็ได้เสื้อใหม่ตัวหนึ่ง โอ้ บดีซื่อๆเลยค่ะบดีซื่อสุดยอด เอาเข้าไป นี่แน่ <laughs> โดเขามาไกลๆบ่ได้แล้วกระโดดงับหูเลยค่ะ น้องบ่ โอ้โหโอ้โห สุดยอดพร้อม มึง ซนดึงติงนะคะ ว่ามีใครเล่นน้ำเล่นผู้เดียวก็ได้เดี๋ยวไปเอาหนังยางมารัดเสื้อน้องก่อน จะได้เล่นถนัดนะคะ เซ็กซี่ซะเหลือเกิน <laughs> บอกกันไหมคลิปหน้าค่ะ กดไลค์กดแชร์นำบ่ค่ะโฆษณาด้วยค่ะให้กำลังใจทีมหลังบ้านค่ะ ช่องป้านางค่ะแม่บ้านน้ององเองนะคะโรงเรียนทีมหลังบ้านน้ององเองหมามกคนหากินหมานลำพูนแม่น้อยแล้วก็บนแอลค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ หัวทิ่มนะหัวทิ่มเด้หัวทิ่มเด้หมู
หลังจากไปหาหมอนะครับเมื่อวานก็กลับมาก็หลับแต่หัวค่ำเลยครับ
หัวทิ่มเด้ลูกหัวทิ่มไหน หัวทิ่มไหน
กินข้าวกินยาเสร็จก็หลับเลย
ทิ่มนะ ระวังหัวทิ่มนะ
ตั้งแต่2 ทุ่มครับ
แม่เกาพุงนะแม่เกาพุงบ่
2 ทุ่มกว่าๆ
เกาพุงหมูบ่ แม่เกาพุงได้ไหม
แล้วก็ตื่นมาตี
แม่เกาพุงได้ไหม
เกือบตี 5ครับ
ให้ดูหมูก่อนนะ หมูมันน่ารักหมูมันเด็กดี
มาแบบเพลียเลยครับเมื่อวาน
กินน้ำหลายๆได้ลูกนะ
เพราะเดินโดนเจาะเลือด
กินน้ำหลายๆเดี๋ยวแม่เอาหนังยางมารัดเสื้อให้ก่อน
ไปตรวจ ก็ยังรายละเอียดที่ว่าช่องแม่เขาช่องป้านางพูดให้ฟังนั่นแหละครับ
เสื้อหลุดได้ลูก เสื้อหลุดแล้ว
โดนเจาะเลือดไป เพลียเหมือนคนนั่นแหละครับ
เสื้อหลุดแล้ว เสื้อน้องหลุดแล้ว
ก็เลยไม่อยากกวนก็มา
เสื้อน้องหลุดแล้ว
แต่นี่ตื่นเช้ามาก็ร่าเริงสดใสครับ
เสื้อน้องหลุดแล้วลูก
ธรรมดาครับเหมือนคนนะโดนเจาะเลือด อันก็เพลียเป็นธรรมดา
เสื้อน้องหลุดแล้วหอมแม่หอมแม่บ่ หอมไหมหอมก่อนหอมก่อน จุ๊บ หมู ขอมือ ขอมือก่อนขอมือก่อนลูก เอาขอมือ ขอมือก่อน เร็วขอมือก่อนไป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  ไปแล้วนะ หมู ไปกันเด้อ ไปกันนะ ไปกันนะ
ไม่ต้องบรรยายได้มาครับดูกับคลิปนี้ นวล ปีใจครับ เพิ่งมาครับ ไม่รู้ไปไหนมา
อุ่นจริงๆลงมานอนกับแม่อุ่นมากเลย
นะครับลุงเดียใต้ให้
พลิกมานอนนะ เดี๋ยวป้านางยามมารัดเสื้อให้ก่อนเนี่ยเสื้อหลุด
FC ดูนะครับ จากเมื่อวานกลับมาครับตื่นเช้ามา ก็ดีใจครับก็ร่าเริงสดใส
โชว์พุงหน่อยโชว์พุงหมู
ก็ดีใจ
อ่ะโชว์พุงหมู โชว์พุงหมูหน่อยเด้อ
เพราะว่าเมื่อวานมาก็เพลียครับ ก็หลับแล้วก็เรียกเขาก็ไม่ลุกครับ แต่วันนี้สดใสก็ถือว่าโอเคครับ ร่าเริง เห็นแบบนี้เลยก็ชื่นใจ จริงเมื่อวานในคลิปของป้านางถ้าใครได้ดูได้ฟังที่คุณหมอพูด ลุงเดียก็มีสะอึกนะพอ ได้ยินที่คุณหมอพูด ว่าในเกณฑ์โรคเดียวกันนะอะไรแบบนี้นะ มันเป็นแบบไหนแบบไหน ก็น่าจะ FC คงน่าจะ ได้ยินได้เห็น ในช่องของป้านาง แต่หมู่นี้ถือว่าโอเคครับ เพราะว่า ดูแลดีป้านางเอาใจใส่เราทุกคนเอาใจใส่ FC ด้วยได้โดยต้องกำลังใจ ไปหาหมอก่อนนี้เขาจะนัก ถึงเมื่อวานบอกกลับมาจากหาหมอเสร็จเขาเพลียก็อย่างที่ลุงเดียว่า รับแบบ ใครเรียกชวนเล่นได้ก็ไม่สนใจเลยครับ แต่พอเห็นอาการตอนเช้าแล้วก็ชื่นใจครับ มู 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 หมดแรงอะ หมดแรง เอาครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอายาก่อนอาหารให้เขากินแล้วก็ สักพักก็ขอให้กินยาล้างอาหารครับ กินข้าวกินน้ำกินยาล้างอาหารแล้วก็แม่ก็จะพาไปเช็ดตัวน้ำอุ่น ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับแล้วก็ปลาหมกคนน่ากินมาก อย่าข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณกับผม FC ไอ้หมู่น้อย FC สาวน้อยเป็นบ้านแพง ก็ให้เจริญรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆทุกคนครับตอนรับปีใหม่ สวัสดีครับผม